คำว่าสวเนี่ยผมหมายถึงว่าเพราะระบบ
อืม
ที่คสช.เขาวางเอาไว้ เอ๊ะทำยังไงเนี่ย ปล่อยให้ประชาชนเลือกสสแล้ว แต่ว่าเรายังเป็นนายกต่อได้ทำไงฮะ ก็ให้สว ใช่ไหมครับ มายกมือ เลือกนายกด้วย
อืม
ทีนี้ผมก็เรียนท่านสวว่าท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือ ลืมที่มาไปนะครับ ก็คือว่าสวจำนวนไม่น้อยท่านจะบอกว่า ไอ้การที่สวมีอำนาจยกมือเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเพราะประชาชนเราเนี่ย ลงมติให้ ทีนี้ผมเรียนนะครับ ผมถามท่านอีกครั้งนะครับ ว่าคำถามที่ถามเนี่ย มันถามอย่างตรงไปตรงมาหรือไม่ คำถามไม่ได้ถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้สวเลือกนายกนะครับ
อืม
คำถามคือถามว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ เพื่อให้ประเทศเดินหน้า ประเทศต่อให้เกิดการปฏิรูปตามยุทธศาสตร์ชาติ
ปฏิรูป
แล้วให้ช่วง 5 ปีแรก ให้การเลือกนายกกระทำในที่ประชุมรัฐสภา เราฟังดูรู้สึกยังไงครับ เอ้าก็เราเป็นระบบรัฐสภาก็ถูกต้องแล้ว
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ย คนก็ไม่ทราบไงว่าคำถามที่แท้จริงเนี่ยถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่ให้สวที่คสช.เลือกมาเลือกนายก
อืม
คำถามเนี่ยมันไม่ เป็นธรรมกับประชาชนเจ้าของประเทศ ดังนั้นข้อที่1ครับท่านต้องหยุดอ้างเรื่องนี้ ยอมรับตรงไปตรงมาว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ถามตรงๆนะครับ แล้วประการที่2นะครับไอ้การที่คนจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ ไม่ทราบว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม
มันจะนำไปสู่อะไร ทุกประเทศนะครับในการทำประชามติเมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กติกาชัดเจนครับในฝรั่งเศสหรือประเทศใดก็แล้วแต่ทุกประเทศทางตะวันตกเมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับถ้าหากว่าประชาชนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ แปลว่าอะไรครับก็ต้องใช้ฉบับ เก่าต่อไป
ฉบับเดิมครับ
ไอ้ของเราเนี่ยฉบับเก่า
ก็ฉีกไปแล้วใช่ครับ
ก็ฉีกทิ้งไป แล้วตอนให้รับก็ไม่บอกว่าถ้าไม่ผ่านจะเอายังไงเห็นแต่ความดำมืดของอนาคตรู้แต่ว่า
เหมือน เหมือนตอนนั้นจะพูดว่า
ไม่มีเลือกตั้ง รู้แต่ว่าไม่มีเลือกตั้งแน่ๆรู้ว่าต้องมาเริ่มต้นใหม่หรือยังไงก็ไม่รู้แล้วก็รู้แต่ว่ามาตรา44ของท่านก็ท่านก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ท่านก็ออกมาโน้มน้าวเองนะครับ
อืม
ผมเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ข้อนี้คนก็พูดถึงน้อย วันที่5สิงหาคมนะครับวันศุกร์ นะครับ259นะครับ
ครับ
คุณอลงกรณ์คงจำได้ท่านได้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับให้ท่านมั่นแถลงกับสื่อมวลชน ท่านบอกว่าให้รับไปก่อน ท่านนายกพูดอย่างนี้นะครับ แล้วผมจะไม่สืบทอดอำนาจ
อืม อืม
ท่านพูดอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
ให้รับไปก่อน โดยผมจะไม่สืบทอดอำนาจนี่พูดวันที่5สิงหาคม259ไม่สืบทอดอำนาจอะไรครับนี่
ครับ
ตั้งแต่ยึดอำนาจมานี่มัน9ปี
9 ปีใช่ครับ
9 ปีกว่าแล้วสวของท่าน ยังมาขวางเจตนารมณ์ของประชาชนอยู่เลย อันนี้คือข้อที่ผมเรียนว่าทีนี้ผมพูดในเชิงระบบนะครับยังไม่ได้ลงเรื่องตัวบุคคลคนที่เป็นสวนะครับ คือผมเรียนว่างี้ฮะ หลักการของประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเนี่ยมันคือประชาชนเลือก เห็นต่างกันแค่ไหนไม่เป็นไรนี่ ใช่ไหมครับ
อืม
ท่านจะ เลือกพรรคไหน
อืม
นะครับท่านจะเลือกฝั่งใด
ครับ
จะชอบลุงหรือไม่ชอบลุง
อืม
จะเลือกพรรค ส้มพรรคแดงพรรคใดนี่มันเป็นสิทธิของประชาชน
อืม
ตามวิถีทางแล้วกติกาคือนะครับ ผลเลือกตั้งออกมาก็เป็นไปตามนั้น นะครับ แล้วเราก็รออีก4 ปีถ้าเราไม่ชอบแล้วรัฐบาลของเราเราก็ตรวจสอบได้ นะครับอันนี้คือหลักการของการปกครองตนเอง นะครับตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาคือพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับที่ได้เสียงมากสุดก็เป็นรัฐบาลไปทีนี้การที่ เรื่องสวเนี่ยผมว่าเล่าเท้าความตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราเห็นว่าดังนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยสวท่านด้วยความเคารพนะครับท่านต้องไม่อ้างเรื่องว่าประชาชนเห็นชอบมา
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยมันเข้าข่าย ถ้าเป็นถ้า มัดมือชกคำนี้ก็เหมาะสม
ไม่ชกอ่า
นะครับถ้าหากเป็นการเชิญชวนมาทำนิติกรรมและสัญญาเนี่ยก็ถือว่าสัญญานี้ไม่ชอบด้วยไม่สัญญาไม่เป็นธรรมสัญญามีความล่อลวงสัญญามีความ หลอกอยู่อะว่าง่ายๆ
อืม
หลอกให้ซื้อของอะ หลอกให้โอนเงินอะนะครับอย่างนั้นเลยอะ
นิติกรรมอะ
<laughs> ถ้าหรือใช้คำของคุณลงกรณ์นะนักกฎหมายเหมือนกันเขาเรียกว่านิติกรรมอำพราง <laughs> นะครับทีนี้ข้อต่อมาคือเอ๊ะ แล้วการงด
งดออกเสียงสว
ออกเสียงล่ะ
ครับ
อ้าว ไหนๆท่านทั้งหลายก็บอกกันว่าสวเนี่ยมาเลือกนายกเราก็ขอ ไม่เลือกนายกด้วยการงดออกเสียง
อืม
อันเนี้ย เราได้ฟังท่านสวเล่าให้เราฟังไปแล้ว
ครับ
นะครับคือเนื่องจากว่ามันเขียน ว่าต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
อืม
ถ้าหากว่าได้เสียงข้างมากเฉยๆนะ งดออกเสียงเนี่ยโอเค
อืม
พองดออกเสียงท่านก็ตัดออกไปแล้วแข่งกันว่าใครได้มากกว่าถ้ามีมากกว่าหนึ่งคน
อืม
หรือถ้ามีคนเดียวก็เห็นชอบมากกว่า งดออกเสียงเนี่ยมีประโยชน์เฉพาะถ้าเป็นระบบเสียงข้างมากธรรมดา
อ่า
แต่ถ้าเกิดเสียงข้างมากที่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเสียงข้างมากเด็ดขาด
ครับ
คือต้องมากเกินกว่ากึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาคือ376
อืม
การงดออกเสียงมีผลเท่ากับไม่เอา
ครับ
ไม่ใช่งดออกเสียง
อืม
อันนี้สวท่านต้องทราบหลักตรงนี้ว่างดออกเสียงไม่เท่ากับปิดสวิตช์งดออกเสียงคือไม่เอา
ครับ
ทีนี้ ผมเรียน
ปิดสวิตช์ต้องโหวตตามน้ำเหมือนผม
ครับ
อ่า
ปิดสวิตช์ก็คือหลักคือว่าเราจินตนาการดูว่าเอ๊ะก่อนหน้า 22 พฤษภาคม 57 บ้านเมืองจะเป็นยังไง
อืม
แล้วหลัง 11 พฤษภาคม 67 บ้านเมืองเป็นยังไง ก็คือพรรคอันดับหนึ่งก็เป็น นายกรัฐมนตรี
ครับ
ทีนี้ในส่วนของสวนะครับในหลักการเนี่ยผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าที่มามาจากการที่คสช.เขาประสงค์สืบทอดอำนาจ นะครับแล้วเขาก็เอาอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ท่านก็เอาสวเนี่ยมาอยู่ในมาตราเดียวกับสสนะครับ
อืม
คือความเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยที่เสมอกันกับสส
อืม
ผมเสริมคุณณรงค์กรนะครับที่มาตรา 114 ผมบอกเลขมาตราเพื่อจะไปเปิดดูแล้วเอาไปบอกท่านสวนะครับ
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย คำถามคือท่านไม่ได้มาจากปวงชนชาวไทย ท่านจะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยได้อย่างไร
อืม
มีทางเดียวครับที่ท่านยังจะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยต่อไปได้ คือแม้ว่าท่านจะไม่ได้มาจากปวงชนชาวไทยแต่ท่านฟังเสียงปวงชนชาวไทยครับ
อืม
ถ้าท่านไม่ได้มาจากปวงชนชาวไทยแล้วก็ยังไม่ฟังเสียงปวงชนชาวไทย ท่านจะ พูดได้อย่างไรว่าท่านยังเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย อันนี้มันง่ายมาก
ครับ
นะครับ แล้วตำแหน่งนี้ไม่ใช่ตำแหน่งทำงานเปล่าๆค่าตอบแทนทั้งหลายก็มาจากภาษีอากรของประชาชนทั้งสิ้น นะครับแล้วก็มาตรา 114 เนี่ย นะครับ ก็เป็นมาตราสำคัญ นะครับก็บอกว่าต้องไม่ตกอยู่ใต้อานัตแห่งความผูกมัด หรือความครอบงำใดๆต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อปวงชนชาวไทย นะครับทีนี้ ก็มีทั้งนั้นแต่มีเสียงเรียกร้องว่าให้โหวตตาม พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยอย่างนี้มันเท่ากับ ปฏิบัติตามเสียงเรียกร้อง ของฝ่ายที่ เป็นฝ่าย8พรรคสิหรือฝ่ายพรรคก้าวไกลสิผมเรียนว่างี้ฮะ
อืม
หลักการคืออย่างนี้ครับที่ก็บอกว่าไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตใดๆเนี่ยหมายถึงว่าให้ท่านคิดถึงประโยชน์ของปวงชนเป็นที่ตั้ง
อืม
ปวงชนเนี่ยมีความเห็นต่างกัน เลือกพรรคการเมืองก็หลากหลาย แล้วทำยังไงคือเสียงของปวงชนล่ะก็ตามกติกาไง เสียงข้างมาก นั่นแหละครับเสียงของปวงชนตามกติกา
อืม
ถูกไหมฮะไอการที่ท่านไม่ฟังเสียงของปวงชนคือเสียงข้างมากแต่ไปฟังคนแต่งตั้งท่านมา ไอเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 114 นะครับอันนี้คือปัญหา
ครับ อืม
ผมเรียนตรงนี้นะครับความจริงผมเชื่อมั่น นะครับว่า ขณะนี้เนี่ยตัวเลข 312 เสียงเนี่ยก็ต้องหักไปหนึ่ง นะครับเพราะท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นประธานรัฐสภาด้วยนะครับก็ต้องไม่ออกเสียง
ครับต้องงดออกเสียง ครับ
นะครับ
ขอแตะเมื่อกี้มันเหลือไปเลย
ครับ ได้ครับแล้วก็อันนี้
ขอแตะอาจารย์นิดเดียว
ได้ครับ
คือเรื่องเมื่อพูดถึง รัฐธรรมนูญในเรื่องของผู้แทนปวงชนชาวไทย อยากจะให้เข้าใจมันเป็นหลักจริงๆ ที่จะให้ทั้งสสสวเนี่ย ในการปฏิบัติหน้าที่ จะได้มีหลักอธิบาย
ครับ
เป็นหลักการที่สำคัญ เป็นหลักของกฎหมายมหาชน ก็คือว่าการเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย คนที่ เขาแทนก็คือปวงชนชาวไทย
ครับ
ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตามเนี่ย เมื่อมีรัฐธรรมนูญกำหนด และเขามีสถานะเป็นสสสเขาคือผู้แทนปวงชนชาวไทย แต่เมื่อเจ้าของ บอกว่าจะเอาอย่างนี้ ไม่ต้องการให้ผู้แทนโหวต ประชาชนเลือกตั้งมาแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆ ผมมอบอำนาจ ให้นายกเนี่ย เป็นนายหน้าขายที่ อันนี้คือเป็นผู้แทน แต่ผมบอกว่างานนี้ไม่เป็นไรหรอก ผมตัดสินใจว่า ผมขายเองละ
ครับ
นะ นายหน้าบอกไม่ได้ ผมจะมาขายแทน เพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์ของสสสวเนี่ยต้องเข้าใจว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นการทำหน้าที่ในรัฐสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ไม่ใช่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่เรื่องของเสียงข้างมากข้างน้อย ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายค้านรัฐบาล เป็นการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาจากสภาผู้แทนราษฎร 500 คน จากวุฒิสมาชิก 250 คน เวลาโหวตเนี่ย ผมก็เคยประชุม ผมก็ต้องขานบอกนายกรบรบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา เพราะการโหวตนายกรัฐมนตรีโหวตในฐานะสมาชิกรัฐสภา พ้นจาก อานัตความผูกพันในส่วนของความเป็นพรรคการเมือง แต่เนื่องจากระบบอย่างที่ท่านมนเทียนพูด สวเนี่ยไม่ได้มีพรรคไม่ได้มีกลุ่มลักษณะแบบเดียวกับสภาล่างสภาผู้แทนราษฎร แต่สภาผู้แทนราษฎรจะสังกัดพรรค ดังนั้นเขาก็จะต้องมีความผูกพันกับพรรค จึงต้องมีแนวทางมติว่าพรรคจะลงอย่างไรนะครับ แต่พอไปทำเนี่ยลงมติในฐานะสมาชิกสภาเนี่ย ทุกคนมีเอกสิทธิ์
อืม
ไม่ฟังพรรคก็ได้ นะนี่คือเอกสิทธิ์ของความเป็นสมาชิกรัฐสภา
ครับ
แต่เหนือกว่าความเป็นผู้แทนปวงชนคือ ประชาชน
ครับ
ที่เขาได้ตัดสินในการเลือกตั้งแล้ว
อืม
เหมือนลงประชามติ ประชาชนลงมติ เอาอย่างนี้
ครับ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้สสสวมามีมติได้ เพราะถึงคุณมีมติคุณก็ไม่สามารถจะเหนือกว่าเสียงประชามติของประชาชน
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องมีหลักตรงนี้อธิบาย
ครับครับ
ไม่ว่าสสหรือสวเนี่ยนะ หลังจากนั้นจึงจะมาหลักในเรื่องของ หลักเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะ ซึ่งก็ลำดับไล่เรียงกันไป